เพิ่นกะ เอาไอศครีมของคุณพ่อนะคะ
เพิ่นทำบุญลงทานไอศกรีมเนาะ
เพิ่นถามคุณพ่อขายไอศครีมว่าขายดีบ่เพิ่นว่าบ่ดีค่ะเพิ่นถามปูเหมาเลยค่ะ
ยกเข้ามาเลยลูกยกเข้ามาแจกคนเลย แทงอะไรจิ้มยกมาอย่างแจกคนเลย ที่ผู้เอาเมานั่นน่ะ แจกทุกคน
อ่ะเดี๋ยวเข้าไป
น้องมนผ้าไม่ชัดโอ้
ใน
ไกลๆก็ได้ดอก
อยู่ไกลๆเนาะพี่น้องเนาะ
เข้าไปบ่ได้ดอกค่ะ
อาศัยสัญญาณนะครับนาที่พี่น้องยังว่าไล่
ว่าสัญญาณบ่อัน
มันสัญญาณ
มันอับจ้า อับสัญญาณ
อ๋อครับผม ครับครับเอาที่มองนี่แหละแม่ ครับ
แยกเข้าไปมุมทั้งคุณก็ได้มันก็สิได้นั่นใต้อันนี้เพื่อนคุณนะเข้าไปอ้อมไปคุณอ้อมไป
อันท้ายน่ะเข้าไปท้ายได้
อ่าพี่น้อง เอฟ ซี แอดจะขออยู่
คนดังมากจักว่าเท่าแล้ว
มองมีมีทรงมีสัญญาณแน่
คุณเป็นมุมทั้งคุณก็ได้ อืม
ขอ
คุณแม่ย่างอ้อมไปมุมทั้งคุณ
คอมเมนต์แหน่เด้อ จ้าเด้
ใส่แว่น
อบอกแอดแน่ว่าสัญญาณเป็นจังไดจ้า
ยังไง
ภาพเป็นจังได เสียงเป็นจังได
อืม
เดี๋ยวออกจาก
ไปไหนนายน้อยมันคือนี่
วัดป่าบ้านดงไร่แล้ว แอดจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปวัด ป่าชนนะคะ ปูผาแดงเพิ่นไปถ่ายญี่ปุ่นค่ะ ปูผาแดงเจอกันที่วัดป่าคำชนนะคะ
ถ้าดูจบคลิปจะเป็นล่ม มาเนาะครับ ครับ อดอดใจรอนะครับ เพราะว่าสัญญาณบ่ดีนะครับ พี่น้องทางเพจ
ขออนุญาตเรียน และก็ขออนุญาตกราบนมัสการพระเดชพระคุณ หลวงปู่และก็ ขอ สวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ตามที่ผมได้ รับ หนังสือจากพระเดชพระคุณ บอกว่าวันนี้มีคณะพระป่า จากบ้านกล้วยนะครับอำเภอบ้านดุง หนึ่งสาย และก็ บ้านโนนสมโพธิหนึ่งสาย แล้วก็บ้านโพนพันสายภูเขาอีกหนึ่งสายนะครับ ก็ ในนาม ของวัดบ้านดง ไร่และก็ ในนามทายกทายิกาชาวบ้านดงไร่ทุก คน ก็ ยินดีปลาบปลื้ม
ครับ
จ้า
ทายก
เออ
ประจำวัดก็ขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ทุกๆคนด้วย
สัญญาณ
นะครับ ก็ ลำดับต่อไปก็คงจะเป็นการรวบรวม
สิท่านได้ยินยอดผ้าป่าบ่น้อพี่น้อง
ปัจจัย ไทยทาน จะได้มีการอาราธนา
เอ็นแม่ รัตนีครับ
แม่นจ้า
ศีล
ครับสวัสดีครับผมไม่ได้ละสามครับแม่
ศีลแล้วก็ จะมีการ
ครับผมครับผมผมอยู่เพื่อบันดุงครับ
ค่ะ
ถวายพระป่าเ
ว่า
ก็จำเสียงได้คือใครครับค่าย
ป็นลำดับต่อไป นะครับขอเรียนให้ทราบ
จ้า แม่นค่ะ
มาณโอกาสนี้
อยู่สั่งมั่งอยู่กับที่บาดพี่น้องเอ้ย
ขึ้นว่าหลาย ขึ้นเน็ตบ่แห้ง
ไปไหน
ขึ้นบ่แห้งปู
ว่ามันน้ำทะเล
บ่มีน้ำทะเลครับ
ปูว่าบ่มีน้ำทะเลมันจะ
มันเลยบ่มีคลื่น
น้ำทะเลมันว่าการบัง
เอฟ ซี ขอคอมเมนต์หน่อยเด้อค่ะเด้อสัญญาณเป็นจังได
เนี่ยผมมีได้ปูขึ้นมันหมุนอยู่ปัญหาอยู่
ดีบ่
ยกมือขึ้นแห้งแรงเลย
<laughs>
ว่ายกมือให้ขึ้นมาแล้วปู
ปูปูให้ขึ้นมาแน่จ้า
แหละ เมื่อหอยบ้านกับพากันขึ้นไม้เงาๆเลย
สาธุเด้อแต่ตาลายภาพเบื่อว่าซั่น
คอมเมนต์
เอาเลยตัวเล็กมา มาตัวเล็กมา
ไม่ชัดจ้าโอ้ย เดี๋ยวทาฟังเด้อค่ะบ่ชัดก็ทาฟัง
ไม่ชัดไม่ชัด
นะคะ ตอนยอดผ้าป่าเนาะค่ะ
ฟังเสียงเอาก็ได้ดอกค่ะพี่น้อง เอฟ ซี
ตั้งแต่เสียงเอา
ฟังแต่เสียงเอาเนาะ
ตั้งแต่เสียงเอา
สาธุนำเด้อว่าซั่นคุณบุญช่วยที่แสง ครับอนุโมทนาสาธุนำกันนะครับ
นี้ รวมกันด้วยกันสองต้น ต้นนี้ของหลวงตาต้นของทองนั่นแหละ ทองมาด้วย นี่ทองเปล่า ก่อนเห็น อยากเหยียบกันเหยียบก็บ่ได้ห้ามใครบ่ผิดกฎหมาย
อ่ะ
บ่ทำความผิดเด้
ขอเชิญขอเชิญด้วยครับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ครับทำบุญทำคุณพ่อ นำปูเข้ากับอ่ากเรียนเชิญนะครับ อยาก ทำบุญร่วมชาติทำบาตรร่วมขันมาติดพุ่มพระป่าด้วยกันก็ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญคนละเล็กคนละน้อยไม่ได้ว่ากัน นะครับผู้มีหลายก็ใส่หลายผู้มีน้อยก็ใส่น้อย ครับได้บุญ
ล่องเข้าไปทางนั้นล่องมันกันนะ
ไปทางไหนต้องไปเบิ่งทายมันทั้งคุณมีติ
เอาไปค่ะย่างหาคุณย่างย่าง
เอามาผู้ซอยเอามาเอาไม้ติ้วมานะครับไม้เสียบครับมาแจกกันแจกกัน
มามาเลย
ครับ
รวมทำบุญเชิญ
ครับ
มันไม่ว่าบ่บอกว่าผู้ขาวผู้เหลือบ่แม่นนี่
ไปเลยเป็นหยังดอกไปเลยครับไปเลย ไปเลย
ครับน้องก็อยู่เนี่ย เดี๋ยวกล่าวคำถวาย
เอาไป
นะครับ เนี่ยอันนี้
ผู้ใดได้รางวัลที่หนึ่ง
เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์นะคะเพิ่นยกโชว์ตัวเลขแล้วเนาะค่ะ อันนี้ปูเขียนให้เด้อค่ะ ปูขาวเขียนให้เก้าเจ็ดศูนย์
ตัวใดของปู
เก้าเจ็ดศูนย์ ปูเขียนใส่กระดาษหน่อยให้เก้าเจ็ดศูนย์นะคะ
ยอดผ้าป่า
น้ำนี่เบิดแล้วบ่
มีผู้ใดเบิ่ง
กันเบิดแล้วเกี่ยวหลายเด้
เห็นไปนอก นอก
เอา
มีผู้ใดเห็นไป
สัญญาณ ปูขาว สาม สี่ ศูนย์ เก้าสี่นะครับ เดี๋ยวแอดจะถอยถอยออกไปก่อนครับสัญญาณบ่ได้นะครับ
โอ้ผู้ใด ให้ถึงเลขน้ำกันเด้อปูว่า
ถอยออกไปสัญญาณก่อน
ย่านว่าถึงแล้วผมนำตะกอนหมู่ สาธุสาธุครับ
เดี๋ยวจะช่วยตัวเลขนะครับ
เลขมันสี่วิ
ยอด เอาหอดตัวได้เขาต่าง
เก้าเจ็ดศูนย์
เก้า
มาเบิ่งเอาเด้อผู้ใดพอจะได้เห็นก็ได้
นี่นี่
ปฏิว่าบ่บอกกัน อาเขาแท้ปฏิว่า
เก้าเจ็ดศูนย์ที่ปูให้นะครับปูเขียนให้งวด งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ นะครับ ครับเอามามุมนี้นะครับผม ยอดผ้าป่าผ้าขาว ชัดบ่ครับชัดบ่
ส่วนว่า มีมา ประกาศโยมที่นั่ง
ค่ะท่านผู้ชมชัดยังค่ะ สัญญาณชัดหรือยังคะ
ครับว่าท่านใด
แอดย่างออกมาจากศาลาเนาะค่ะ เพราะว่าสัญญาณเน็ตอาจจะบ่ดีเนาะค่ะ
จะไปแจ้ง
เดี๋ยวแอดจะให้เบิ่งยอดแล้วก็ตัวเลขที่ปูเขียนให้แล้วแอดก็จะขอลงเวทีเนาะค่ะ
ทาง คารวะญาติโยมถวายคุณพ่อคุณแม่
ท่านใดที่เบิ่งบ่ชัดนะคะ
ว่า
เดี๋ยวแอดจะ
ถวายมา
เฮ็ดคลิปนะคะ
ห้าพันสี่ร้อยบาท
ถ้าเฮ็ดคลิปก็จะชัดเจนเนาะค่ะ ถ้าไลฟ์สด ถ้าสดมันอาจจะบ่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่า ทางสัญญาณเนาะค่ะ นี่ก็เป็นวัดป่านะคะ มันก็จะบ่ ค่อยมีสัญญาณเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะให้เบิ่งนะคะ ยอดนะคะ ยอด นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเห็นชัดบ่ค่ะ เห็นตัวเลขไหมคะ เห็นตัวเลขบ่เนาะค่ะ ตอบให้แน่ค่ะ ดูได้ไหมคะ ตอนนี้ดูได้ไหมคะ ยอดผ้าป่านะคะ ยอดผ้าป่า สามหมื่น สี่พัน เก้าสิบสี่บาทนะคะ จดเด้อค่ะ ถ้าบ่ชัดก็จดเอานะคะ เดี๋ยวแอดจะบอกเป็นตัวเลขเนาะค่ะ ยอดผ้าป่านะคะ ยอดผ้าป่า สาม สี่ ศูนย์ เก้า สี่นะคะ และก็มีตัวเลขที่ปูเขียนให้ค่ะ ปูเขียนให้ทรงถ่ายนะคะ ปูเขียนให้ลูกศิษย์ของปูนะคะ ที่อยู่ข้างๆเนาะค่ะ และเพิ่นก็ได้ยกตัวเลขชูให้นะคะ เก้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ
ครับ
ได้ยินชัดบ่ค่ะ เห็นแล้วครับนะคะ เห็นแล้วชัดมากขอบคุณค่ะค่ะนี่นะคะ รีบจดนะคะ รีบจดนะคะ เพราะว่าโชว์ตัวเลขโดนกับอะไรเนาะค่ะ รีบแคปรีบจดเด้อค่ะ เดี๋ยวแอดก็จะไปตามโค้งสุดท้ายอยู่ที่สำนักปู่ป่าขาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้คือเป็นยอดผ้าป่าแต่ว่าให้สังเกตยอดผ้าป่าปู่นะคะ ทุกปีนะคะ ลูกศิษย์ลูกหานะคะเพิ่นบอกว่ายอดผ้าป่าของปู่นี่จะถูกทุกงวดเลยเนาะค่ะ ยอดผ้าป่านะคะ จดเด้อค่ะ แอดจะบ่ได้โชว์นะคะ โชว์โดนกับบ่ได้เนาะค่ะ ตัวเลขตอนนี้กฎของ YouTube เพิ่นกะมีมาให้เราต้องปฏิบัตินะคะ เพราะว่าสั่นก็จะมีการแจ้งเตือนตักเตือนคือระงับช่องไว้สักพักหนึ่งนะคะ ประมาณไม่เกินสามเดือนเนาะค่ะ อันนี้ก็ต้องทำตามกฎอ่ายอดผ้าป่าวันนี้นะคะ สามหมื่นสี่พันเก้าสิบสี่บาทนะคะ สามสี่ศูนย์เก้าสี่นะคะ สามถ้าตัดสามตัวกับศูนย์เก้าสี่เนาะค่ะ และปูผาขาวปูขาวเขียนให้นะคะ ปูขาวเขียนให้เก้าเจ็ดศูนย์นะคะ ปูขาวเขียนให้เก้าเจ็ดศูนย์นะคะ เดี๋ยวแอดจะไปตามโค้งสุดมีโยอยู่ชัดเจนว่าสั้น
อยู่นี่มีอยู่แม่นบ่
แมน เอฟ ซี ว่าชัด
อ้าวอยู่หม่องนี้มีสัญญาณมาสั่น
หน้า รัดมานี่ก็หาขึ้นแล้วค่ะ
เป็นจังไหนจ้า
ออก
ชัดแล้วไป
ออกโทรทัศน์มันไปมันธรรมดาดิ
เอ้เกือบบ่ใช่วัน
สามโตน่ะ
เอาขอจะคอมเมนต์ได้เด้อค่ะชัดแล้วไป
เรียกไหนเนาะเดี๋ยวเนาะตัวไหนเนาะ
ย่างหาแล้วค่ะย่างหาสัญญาณแล้ว
เอาอยู่ให้มันครบเด้ออยู่บ่ครบบ่ได้เลขเด้อครับนั่นของยายน้อยก็มีนั่งดูเดียวกันดูสุดย
เนี่ย
หมอแล้วเปลี่ยนมาเนี่ยตัวให้กินเหล้ามันว่า
พูดไปเรียนสรุปคุณได้
ยังยัง
ภาพ
มัน